สวัสดีครับพบกับผมพี่เก่ง chanal นะครับวันนี้ผมก็จะ พาทุกคนไปเที่ยววัดศาลาลอยนะครับนี่ก็เป็นทริปเที่ยวทั่วจังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นวันที่สามนะครับท่านผู้ชม ว่าจะพาไปดูแหล่งท่องเที่ยว ที่สำคัญของโคราชนะครับ ไม่ใช่ที่เออก็ที่สำคัญนั่นแหละเออว่าในโคราชมีที่ท่องเที่ยวอะไรบ้างนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็เลย เออ จะพาไปดูวัดศาลาลอยนะครับวัดศาลาลอยเป็นวัดเก่าแก่โบราณนะครับท่านผู้ชมผมก็เคยไปมารอบนึงนั่นแหละแต่คือนี่มันเป็นทริปเที่ยว ทั่วโคราชนะครับท่านผู้ชมอ่าไปครับเดี๋ยวออกเดินทางเลยก่อนนี่ก็ออกจากบ้านผมก็ประมาณยี่สิบกิโลนะครับท่านผู้ชม ก็ไปถึงบ้านก็ไม่ไกลไม่ไกลนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ดาเนาะรถก็ไม่ค่อยเยอะนะตอนไล่แต่ช่วงตอนเช้ามันก็ไม่ค่อยมีฝนนะครับท่านผู้ชมครับ ไปครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคน ไปดูว่าเขามีอะไรน่าสนใจหรือเปล่านะครับงั้นก็ตามผมมาเลยดีกว่าบรรยากาศตอนเช้าโคตรดีนะ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณสักสิบกิโลนะครับท่านผู้ชมก็จะถึงบ้านแล้วนะครับก็เออเดินทางมาเรื่อยๆเนาะเราไม่รีบเราก็ไปเรื่อยๆไปได้ช้าแบบนี้แหละครับท่านผู้ชม นะครับช่วงเช้าวันนี้วันอาทิตย์มันก็ไม่ค่อยมีรถนั่นแหละไปเรื่อยๆแบบใจเย็นๆนะครับท่านผู้ชมครับ ไปครับไปไปเดินทางกันต่อเลยดีกว่า อ่าท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็มาถึงวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ก็ไม่ไกลไม่ไกลเลยใช่ไหมครับจากบ้านผมมาเนี่ย โอ้ วัดศาลาลอยแห่งนี้ก็เก่าแก่โบราณมากเลยนะท่านผู้ชม และที่สำคัญวัดแห่งนี้ก็เป็นที่ บรรจุอัฐิของ คุณย่าโมด้วยนะครับถ้าผมให้ข้อมูลผิดยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนเข้ามาดูนี่ก็ภายในบริเวณวัดนะครับท่านผู้ชมสวยงามมากเลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูวัดเขาเนาะ
จากในวัด ที่พระประจำอำเภอโคเวเขตนครศรีธรรมราช เป็นวันโดย
ตรงนี้เขาก็มีอะไรเนี่ย ไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะพากันไปดู นี่นี่
ปัจจัยเป็น
เออเผาศพให้ฟรีก็มีนะครับท่านผู้ชมเนี่ย ตามกำลังศรัทธานะครับท่านผู้ชม ใครอยากจะบริจาคอะไรก็ได้นะครับ
ขอบเขตพุทธาสนักบัญชาปัจจัย
จะพาไปดูทางนี้ดา
ข้าหลวงตาหลวงพ่อ
นี่นะครับท่านผู้ชมทางนี้ก็เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับท่านผู้ชม
ขอจบในราช
เห็นไหมครับ <laughs>
พระโน เกติพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะ ท้าวเวสสุวรรณ ทรงหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ที่มาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า และได้ถวายสัตว์ที่จะดูแลพระพุทธเจ้าและเหล่าสาวกไม่ให้ยักษ์หรือบริวารอื่นๆของ
โอ้ไอเราก็คิดว่าตัวจริงเห็นอยู่ตรงนู้น เห็นหนังเฮ้ยมันตัวจริงตัวปลอม เราจะมานะพามาดูนะครับ โอ้อันนี้ไทยชีวิตโคกระบือคือก็ฝั่งนู้นแหละ โอ้ยไอเราก็คิดว่าตัวจริงอันนี้มันตัวปลอมนี่หว่า ไอ้คิดว่าตัวจริง เออ นี่มันไม่ใช่ตัวจริงนะมันเป็นตัวปลอม ไปครับเดี๋ยวจะพาไปดูนี่ส่วนด้านหน้านี่ก็เป็นโบสถ์นะครับท่านผู้ชมนี่ เป็นโบสถ์วัดศาลาลอยเก่าแก่มากเลยครับท่านผู้ชม ไปครับจะพาไปดู นี่ครับตรงนี้ก็เป็นซุ้มเป็นวิวเป็นถ่าย วิดีโอเซลฟี่นะครับดูว่าโอ้อย่างสวย ไปกันท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างใน ข้างในเขามีอะไรให้ดูบ้าง
ทั้งหลาย อริยทั้งหลาย ทุกทุกท่าน
แต่ตอนเช้าๆอย่างนี้ก็
แต่พระที่เกิดแล้ว ขอท่าน
กรุณาให้ความเคารพ
จง
อัฐิคุณย่าโมนี่ห้ามรถผ่านนะครับท่านผู้ชมนี่เขาเขียนไว้
เพื่อ
เห็นไหมนะครับท่านผู้ชมเนี่ย
ข้าความเจริญ
อ๋อตรงนี้ นี่ครับ
ของข้าพเจ้า
เขาบรรจุอัฐิ
และครอบครัวของข้าพเจ้า
ของ คุณย่าโมอยู่ภายในบริเวณนี้นะครับ
รวมทั้งเจ้ากรรมนายเวร
นี่ภายในศาลาหลังนี้แหละเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในเนาะ
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายจงเป็นมหาอุปา ตั้งแต่บัดนี้ตาม
นี่นะครับ
สวรรค์
ก็เป็นรูปปั้น ให้ท่านผู้ชมนี่ก็ ตู้รับบริจาคค่าน้ำค่าไฟของวัดศาลาลอยนะครับท่านผู้ชม ในส่วนนี้ก็เป็นศาลา โอ้ศาลาหลังนี้เก่าแก่มากเลยนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้คนอยู่ข้างในมาก โอ้ เราไม่เข้าไปดีกว่าเนาะคนเขากำลัง ไว้ในกระทาน เดี๋ยวพาเดินดูรอบนอกดีกว่า
เจ้า
นะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่เนาะก็ยังไม่ค่อยมีคนมามากเท่าไหร่ผมว่าสายสายก็น่าจะคนจะเยอะอย่างนี้ คนน่าจะเยอะอยู่แหละเพราะวันนี้มันก็เป็นวันหยุดวันอาทิตย์ดานะครับท่านผู้ชม
สาโยสาโยสาโย อาเสวะสังฆ
ไปครับเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูบนโบสถ์ดีกว่า
วัฏันตุ อายุวันโนสุขัง
โอ้เขามีองค์พระสีทองเหลืองอร่ามสวยด้วย โอ้มีเกจิอาจารย์ต่างๆเลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ย โอ้สวยงาม
ให้ความเชื่อว่า
ตรงนู้นก็จะมีพระ
ไป
พรมน้ำมนต์นะครับท่านผู้ชม นะครับ
สัง
ใครอยากถวายสังฆทานก็เชิญได้เลยนะครับ ผมจะพาขึ้นไปดูข้างบน มาดูเขาให้เขาหรือเปล่านะ
เกิด
อืม น่าจะเข้าได้อยู่ได้แหละ เดี๋ยวเราไปขอรองเท้าก่อน รองเท้าอยู่ไหนเนี่ย
สงบระงับเพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความตรัสรู้และเพื่อนิพพา
ไปกันท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในโบสถ์ นี่นะครับโอ้ภายในโบสถ์มีองค์พระประธานสีขาวนะครับเป็นปางยืนนะครับท่านผู้ชมโอ้ สวยงดงามมากเลยนะครับเนี่ย โอ้ นะครับโอ้สวยมาก ขออนุญาตครับหลวงพ่อ โอ้ว้าวอย่างสวยนะครับท่านผู้ชม องค์ใหญ่สีขาวเลยนะครับเนี่ย โอ้ สวยงาม ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาไปดูบริเวณรอบๆนอกข้างนอก ท่านผู้ชมออกมาจากโบสถ์ก็ จะพามาดูนี่ ซาปลานะครับนี่เขาให้อาหารปลาด้วยนี่ครับเป็นปลาอะไรเดี๋ยวผมจะพามาดู โอ้ดูปลาเนาะ เนี่ยตรงนี้ก็มีนมปลานะครับยี่สิบบาทบริจาคแต่ไม่รู้ว่าเขาหาตรงไหน นี่ปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟอุ้ย อย่างสวยนะครับท่านผู้ชมดูดิ โอ้ยางมาอย่างใหญ่แน่ โอ้ว้าวสวยงาม ไปทางไหนต่อ ไปครับเดี๋ยวจะไปดูพาไปดูทางนู้น นะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพามาดูทางนี้เด้อนี่ทางนี้ก็มี องค์พญานาคนะครับท่านผู้ชมรูปปั้นพญานาค โอ้ พระยา มุขลินนาคราชนะครับท่านผู้ชม โอ้สวยงามเป็นรูปปั้นนะครับท่านผู้ชมมีน้ำตกดา โอ้ย โอ้อย่างสวยนะครับท่านผู้ชมครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูเด้อ นี่ครับโอ้ก็เป็นรูปปั้นขององค์ปู่พญานาคนะครับ มีสีทองแล้วก็สีเขียวนะครับท่านผู้ชม โอ้สวยงาม อืม ท่านผู้ชมคลิปทริปเที่ยวทั่วจังหวัดนครราชสีมาก็ วันนี้ก็เป็นทริปวันที่สามเนาะ ก็พามาดูวัดศาลาลอยนะครับก็ ไม่มีอะไรมากนะครับก็มาดูพามาดูวัดเก่าแก่โบราณนะครับของจังหวัดนครราชสีมานะครับท่านผู้ชมขอบคุณเราจบแต่เพียงเท่านี้เนาะ ที่ตามชม วันที่สี่เป็น อี พี สี่เนาะว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนพาไปชมอะไรของสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดนครราชสีมานะครับท่านผู้ชม โอ้ย เดินแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วแหละ นะครับถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพี่เก่ง chanal ด้วยนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับวันนี้ก็มากับเจ้าเวฟคันเดิมมาแหละ